ถ้าเรามีการเห็นอกเห็นใจหรือ empathy ซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าองค์กรหรือว่ากลุ่มเพื่อนร่วมงานอ่ะจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นและทำให้เรามีความสุขในการทำงานแล้วก็องค์กรก็จะพัฒนาต่อไปได้ครับ ชื่ออาจารย์พูนทวีแซ่เตียนะครับ มาจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละครับ ปัจจุบันก็เป็นกรรมการและก็เลขานุการบริหารหลักสูตรระดับปริญญาตรีนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายครับจากโรงเรียนสตรีวิทยาสองนะครับ จากนั้นก็เข้าศึกษาต่อที่คณะวิทยาศาสตร์เนี่ยครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยระบบ Entrance นะครับระหว่างที่เรียนชั้นปีที่หนึ่งนะครับก็ได้รับโอกาสจากทางคณะนะครับให้ได้รับทุนพสวทครับต่อเนื่องมาเลยครับตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะครับซึ่งทั้งสามปริญญาเนี่ยก็เรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ตลอดนะครับหลังจบปริญญาเอกที่คณะวิทย์สาขาเคมีวิเคราะห์เนี่ยครับก็ ได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับจากทุนพสวทไปทำวิจัยหลังปริญญาเอกนะครับ ที่สองหน่วยงานด้วยกันนะครับหน่วยงานที่หนึ่งก็คือที่สหรัฐอเมริกานะครับที่ Vanderbilt University ส่วนสถาบันที่สองก็คือที่ฝรั่งเศสครับ Université de Montpellier ครับ สำหรับเทคนิคการสอนผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเริ่มบทเรียนในคาบแรกกับนักศึกษานะครับเราก็มักจะมีคำถามโยนไปให้นักศึกษาลองคิดก่อนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานั้นๆนะครับแล้วก็จะเกริ่นนำเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ครับว่าเนื้อหาที่นักศึกษาจะได้เรียนอาจจะครึ่งเทอมหรือว่าสองสัปดาห์เนี้ยเราจะเรียนไปเพื่อตอบคำถามอะไรนะครับจริงๆในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็จะมีทั้งสอนแบบ onsite แล้วก็แบบออนไลน์นะครับแต่อันนึงที่เราได้ทำนะครับในรายวิชาปีหนึ่งซึ่งเป็นคลาสจำนวนมากนะครับสำหรับนักศึกษาประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คนเนี่ยเราก็เราเข้าใจนักศึกษาว่า สภาพ การติดต่อสื่อสารหรือว่า ความเสถียรของอินเทอร์เน็ตในแต่ละแหล่งเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันดังนั้นเราเลยได้อัดคลิปนะครับโดยที่เข้าสตูดิโอเลยครับโดยต้องขอบคุณทาง True Lab นะครับของทางศาลายามากๆนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ขอบคุณภาควิชาเคมีแล้วก็คณะวิทย์ด้วยนะครับที่ที่ให้โอกาสตรงนั้นคิดว่าตรงนั้นก็ทำให้นักศึกษาเสมือนว่าอาจจะได้เรียนกับอาจารย์จริงๆเราก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ตรงนั้นได้ ครับผม สำหรับงานวิจัยที่ทำอยู่นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับสาขาเคมีวิเคราะห์ครับที่ตัวเองได้ training มาโดยตลอดนะครับ โดยเนื้องานส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาวิธีนะครับให้มีความง่ายขึ้น ให้มีการวิเคราะห์ที่ไวขึ้น หรือมีราคาที่ถูกลงครับเพื่อที่จะตรวจสอบคุณภาพสารที่ต้องการจะวัดนะครับหรือว่าตรวจสอบสารต้องห้าม หรือว่าตรวจสอบสารสำคัญในผลิตภัณฑ์ หรือว่าตัวอย่างต่างๆนะครับ ในช่วงแรกที่เข้ามาทำงานนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เข้ามาทำงานแรกๆเนี่ยงานวิจัยที่ได้ทำเลยเนี่ยตอนแรกก็คือเป็นการพัฒนาอุปกรณ์บนกระดาษนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า paper based analytical device นะครับโดยได้ทีมนักศึกษาที่ดีมากๆเลยนะครับในการที่จะช่วยพัฒนางานตรงนี้ขึ้นมา มีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะครับก็คือพัฒนาขั้วไฟฟ้าแบบพิมพ์สกรีนนะครับสำหรับเป็นเซ็นเซอร์ไฟฟ้าเคมี ที่จะวัดตัวสารไซบูทามีนที่ต้องห้ามมากๆเลยนะครับที่ใช้ในผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือพัฒนาอุปกรณ์แบบกระดาษนะชนิดเคลือบอย่างง่ายนะครับในการที่จะ สาธิตนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ในการที่จะตรวจวัดสาร salicylic acid นะซึ่งเป็นยาที่ใช้ในเวชสำอางนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการพัฒนาชุดทดสอบพาราควอตด้วยนะครับที่อาจจะตกค้างในผักและผลไม้นะครับอันนั้นเป็นส่วนแรกที่ในช่วงต้นที่เข้ามาทำงาน แต่ว่าณ ณปัจจุบันนะครับก็กำลังสิ่งที่กำลังทำอยู่ก็คือเป็นการพัฒนาวิธีวัดขนาดอนุภาคระดับนาโนนะครับด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Taylor Dispersion Analysis นะครับซึ่งก็มีทีมนักศึกษาช่วยดูอยู่ด้วย แล้วก็งานนี้ก็ได้ร่วมทำกับนักวิจัยต่างประเทศนะครับจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่ง คือ Professor Hervé Cottet นะครับที่ได้ไปทำ postdoc กับกับกับอาจารย์มานะครับตอนที่เป็น postdoc นะครับก็จริงๆเทคนิคนี้ครับมีมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าเรามองเห็นว่ามันยังมีข้อจำกัดบางอย่างอยู่ ข้อจำกัดที่ว่านี่คือว่าวิธีนี้กับตัวตรวจวัดที่ติดมากับเครื่องมือเนี่ยไม่สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้กับตัวอย่างที่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับจะมีข้อจำกัดเช่น อาจจะไม่ดูดกลืนอาจจะไม่ดูดกลืนแสง ยู วี อย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังพัฒนาอยู่ก็คือว่าเราพัฒนาตัวตรวจวัดใหม่ ที่เหมาะสมกับวิธีนี้และสามารถทำให้เราตรวจวัด ตัวอย่างได้ครอบคลุมมากขึ้นหมายว่าได้หลากหลายมากขึ้นครับผม ครับสำหรับแนวคิดหรือว่าหลักการในการทำงาน ส่วนตัวคิดว่าตัวเองยึดมา สาม ข้อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจนะหรือ perception ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องมีเนื้องานแบบไหนบ้างภาระงานเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าทุกทุกอาชีพไหนนะครับ ถ้าเรามีความเข้าใจในเนื้องานเนี่ยเมื่อเราไปทำงานเนี่ยเราเราจะทำงานได้สบายใจมากขึ้นนะครับนอกเหนือจากความเข้าใจในเนื้องานแล้วครับเราคงต้องมีการเข้าใจนักศึกษาด้วย เพราะว่าเราผู้เป็นอาจารย์เนี่ยจะต้องสอนนักศึกษา เพราะฉะนั้นนักศึกษามีความหลากหลายมากนะครับ อันที่สองคิดว่าเป็นสิ่งที่อยากจะมอบให้กับนักศึกษาในศักยภาพที่อาจารย์คนหนึ่งจะทำให้ได้ก็คือในเรื่องของโอกาส เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่เหมือนกันนะครับ ในขณะที่ตัวเองเป็นนักศึกษาเนี่ยก็ได้รับโอกาสทุกด้านเลย ดังนั้น โอกาสตรงนี้ครับเมื่อเราเป็นอาจารย์เนี่ยเราก็อยากจะส่งมอบให้นักศึกษานะครับอันสุดท้ายเมื่อเราทำงานมาสักระยะนะครับหรือแม้กระทั่งเราเรียนมาสักระยะเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอันนึงที่เราจะต้องอาจจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็คือเป็นเป็นเรื่องของความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับในบางทีเนี่ยเราอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าเพื่อนร่วมงานเราผิดพลาดแต่ว่าถ้าเรามีการเห็นอกเห็นใจหรือ empathy ซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าองค์กรหรือว่ากลุ่มเพื่อนร่วมงานอ่ะจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นและทำให้เรามีความสุขในการทำงานแล้วก็องค์กรก็จะพัฒนาต่อไปได้ครับ ผมก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับกับรางวัลนี้นะครับนอกเหนือจากนี้ต้องผมรู้สึกขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานเลยนะครับจริงๆต้องอันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณคณะวิทยาศาสตร์นะครับขอบคุณภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ขอบคุณสภาอาจารย์นะครับที่ได้ให้โอกาสสำหรับรางวัลนี้แล้วก็ให้โอกาสในการทำงานต่างๆนะครับ สำหรับการเรียนเคมีที่ผ่านมาครับ อยากจะขอขอบคุณอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับในโรงเรียนสตรีวิทยาสองนะครับคืออาจารย์สุปรีดาจุลาวัฒนทนนะครับอาจารย์เป็นคนที่แนะนำนะครับสาขาเคมีให้ผมรู้สึกว่ามีความชอบนั่นเป็นจุดเริ่มในการที่ทำให้รู้สึกชอบวิชาเคมีแล้วก็ตัดสินใจที่จะเข้าศึกษาต่อในภาควิชาเคมีของคณะวิทยาศาสตร์นะครับเมื่อเข้าเรียนมาแล้วเนี่ยอันนึงที่ต้องขอขอบคุณอีกก็คือขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้ให้วิชาความรู้นะครับในแง่ของวิชาการโดยเฉพาะสาขาเคมีนะครับสำหรับในแง่ของงานวิจัยต้องขอขอบคุณอาจารย์อีกท่านหนึ่งเหมือนกันครับก็คืออาจารย์ดวงใจนะครับปรีชานะครับจากภาควิชาเคมีเหมือนกันที่ได้ให้โอกาสได้เข้าร่วมทำวิจัยนะครับในกลุ่มวิจัย First Lab นะครับที่ภาควิชาเคมี ท้ายที่สุดขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับที่อยู่ทุกๆเบื้องหลังของความสำเร็จนะครับก็ขอขอบคุณคณะวิทยาศาสตร์อีกครั้งครับภูมิใจมากครับ